นะครับการรำบท 12 นะครับ ก็จะประกอบด้วยการจับบทออกพราน ที่ทุกท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้คือมโนราเอฟน้อย100 โล นะครับ รับบทเป็นนายพราน วันนี้จะออกมารำ 12 บท ในโครงการมรดกภูมิปัญญาศาสตร์โนรา สู่เพลงพื้นบ้านภาคกลาง ขอเสียงปรบมือให้กับมโนราน้องเอฟด้วยนะครับ
เฮ้ย กูบอกว่านี่ขึ้นแล้ว ชอบ เอ้ย ลูกกูไม่ต้องเสือก เอ้ย ไอ้ที่มันเส้นเส้นมันคือเส้นฝอยและไอ้ที่มันย่อยๆนั่นคือหมอยนายพราน แม่ดูเล่งเลยว่าเหมือนจังหวะ เหมือนเปรต <laughs> อาจารย์บอผันว่าเมื่อกี้ดูไกลๆใช่แน่ พอดูแค่เช็ดแม่ไม่ใช่ ไม่หมอก็ทหารเนี่ยหุ่นแบบนี้ จะแลนานไม่เบาหวานก็ความดัน อาจารย์มีตังค์เหลือสักพันไหมครับ หมดแล้ว มาเว้ยมือนี้เพื่ออย่างเลือดนะคะโรยมาเว้ย มาตาเขาได้ไปที่อาพัน เรามาตาใจกาเครื่องปั้นน้ำมันหมดอยู่โลมา มาเร็ว วันนี้ เรา โนราสมาคมโนราภาคใต้วันนี้เรามาปะทะ ทำบท12กับ เพลงพื้นบ้านภาคกลางนะครับใครอยากฟังขอเสียงปรบมือดังๆดี มาเว้ยมาเว้ย ตกใจหมด นึกว่าคนคนเดียวกัน
วัดดีครับพี่
หวัดดี
แหลงตายไม่ชัด ผมเพิ่งหัด เมื่อตะกี้ อยู่ด้านหลังเวที ถ้าแรงไม่ดีขอโทษ ผมมาจากภาคกลางครับ
21 กันยาไวยพจน์ขอลาบวชแค่นั้นแหละ
รักมาตั้งนาน
เป็นเบาหวานไม่จากคนดี
ไม่ได้เป็นนะใจเย็นก่อนคุณพี่ ผมนี้ เป็นความดัน
แสดงว่าไปกันได้
ไปกันได้
ไปกันได้
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับ โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับ
ครับผม
มึงใครอ่ะ
ก็จำไม่ได้ไงเมื่อวานเรายังกินลำด้วยกันเลย
B1
ฮะ
B1
นี่ B2 แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
แม่ไปพันหมดนะครับ สั่น เอา ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลายแดงก็เป็นแบงค์ นี่
อะไร
ผมเนี่ยล่องรถมาจากกรุงเทพนี่
มาแต่กรุงเทพ
มาจากกรุงเทพเลย
มากี่ชั่วโมง
มา12 ชั่วโมง
โอ้มา12 ชั่วโมง
ใช่
มานอนที่ไหน
มานอนที่โรงแรม
โรงแรมมาเลย
จำชื่อไม่ได้อย่าท่าม
จำไม่ได้ที่โรงแรมที่เราอบรมวันนี้
ใช่
โครงการอะไร
โครงการอะไร
โครงการภูมิปัญญารักษาวัฒนธรรมไทยใส่ใจเรื่องสุขภาพ
นะ ไม่ใช่
อสม.เก่า
ไม่ใช่หรอกมรดกภูมิปัญญาศาสตร์โนราสู่เพลงพื้นบ้าน
บ้านภาคกลาง
ภาคกลาง ทำตะละลำทำทำ
แทมแทม แทมแทมแทม
และที่ท่านรับชมอยู่นี้คือการแสดงยุทธหัตถี
ตอนช้างชนช้างเหรอ ไหนหันหลังมาสิ
เฮ้ย
ลองชนดู
จะไม่ใช่อย่างนั้น คนละชนกัน
เอาคนละชน
แต่ขอโทษทีเถอะ ผมใครหัว
เขาถามว่าคนอ้วนไข่สั้นไหม บอกเขาไป
เคยเอาตลับเมตรมาวัดแล้ว
บอกเขาไป
ยังไม่ได้อันนั้นออกมาเลยไม่ถึงมัน
อ๋อ ของผมนี่พอไหวพอเห็นแต่หนังไม่เห็นหัว
โอ้แปลกไม่รู้เป็นอะไร
หนังมือ
มันแปลกนะคนอ้วนน่ะ
แปลก
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยไม่เป็นไร ถ้าก้มแล้วหาไม่เจอ
ทำไม
มันหลุบเข้าไปยังไงไม่รู้
เราเกิดปีเต่า
ปีเต่าเหรอ
เต่า
นี่
ทำไม
วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
ฮะ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
ไม่รู้อ่ะ เขาไว้มาเฉยๆ
ไม่ใช่คุณเอาอะไรมา
เอามาโนรามา
เหรอ
ร้องได้ไหมมาโนรา
กูยังไม่ชำนาญยังไม่กล้าร้อง
เดี๋ยวเรียกมาขุดให้
จริงเหรอเนี่ย
ทำบท12เล่นบทตามขนบธรรมเนียมของโนราภาคใต้
ว้าย
ว้ายอย่ากระโดด
ทำไม
มันยุบ
อ๋อ มาใกล้ๆมาใกล้ๆกัน
มึงอยู่ขวางนั้นเอ้ยพี่อยู่ขวางนั้น เราอยู่ขวางนี้
ยื่นตรงข้านจ้ะ
คนที่นายนี่คนที่นาย
ผมคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพเหรอ
ใช่
นี่เราคนเขมรเพเลยโนราเนี่ย เขมรตกงาน
รอ
มาที่ค่ายโนราเกงเดชอะ
รอ
มาฝึกมโนราทั้งเพเลย
จริงไหม
เดี๋ยวพวกนี้ลองเขมรดู
อ๋อ
นะ
จ้ะ
เอ้าคุณเซนมา
เฮ้ย มาทำไมแล้วเดี๋ยวก็ยุ่งหรอก
คุณเซนไม่มาแต่มาคนหนึ่งเมื่อกี้ญาติคุณเซน
ใครอะ
คุณใด
อ๋อที่แอร์ไม่เย็นน่ะเหรอ
เออ <laughs> ว่าแล้วทำไม มาโนรามาที
เดี๋ยว
ทำไม
ของผมก็มี
เรียกมา
ปะโถผมนี่เอาตัวเล่นมาจากจังหวัดพิจิตร
วะ
ขาวยิ่งกว่าสำลี
สาวงามพิจิตร อดีตชาลาเดือน
ชาละวัน
ชาละวัน
เชิญครับเชิญว่าเพลงผมมานี่ หน้าคมยิ่งกว่าสันมีด
ว้าว
หวัดดีนะหวัดดีเขาไว้นะหวัดดี
ครับพี่ โอ้ยดูอีดอกนี่สิ
ดอกไม้
ดอกไม้นี้แหละสวย
แม่ซื้อเลยหวยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
งวดนี้010หวยหำ
ถูกไหม
หวยหามเอาถ้าถูกก็กลับมาเล่นกันใหม่นะแม่เนาะ ถ้าไม่ถูกก็คงไม่กลับมาให้โดนส้นตีนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้แล้วพวกเราไปไหนอะพวกเราอะ
อยู่
ไอ้หนูออกมาพี่โนรามาแล้ว ให้เหยียบ เฉียบเอาฮ่าให้เอา
เหยียบเหยียบ
เป็นไงครับผมนี่ผมพาของผมมาแล้วพ่อเพลงเรือเหยียบอะไร
เหยียบสายควายอะ
เหยียบเฉียบไม่ใช่เหยียบ ทีนี้
อะไรนะเฉียบ
เฉียบ
นึกว่าเหยียบ
โถพ่อคุณเล่นไม่เท่าไหร่แล้วตกมันแล้ว
เอาไปที่บ้านสักลิตรไหมล่ะ
โอ้โหเครื่องที่ไหนจะปั่นพอแล้ว ต้องใส่แม่น้ำซัก เดี๋ยวเขาร้องไปเราทำบท นะ
เราเขาเรียกว่าเป็นฉบับหนัง เราเป็นพระเอกพระเอกกับนางเอก
นางเอก
เราเป็นตัวแสดง
ฉันเป็นนางเอกนะ
ตอนนี้เป็นคนพากย์ โอเคไหม
โอเคนะแบ่งตัวกันเรียบร้อย
แบ่งตัวกัน
นะ
12 บทของโนราทำได้ไหมเคยฟังไหม
เคยฟังแต่ไม่เคยดู
ฟังในไหนวิทยุเหรอ
ใครจะไปฟังในตู้เย็นละทิศ
ดูอีดอกนี่สิ
ดอกไม้
เมื่อกี้เล่นแล้วลืม
แล้วเราอะไร
ฮะ
ออกมาตั้งพักพึ่งก็ตกใจ
อยากตกใจเฉยๆ
แล้วเล่นกันตั้ง12 บท
ใช่ไหม
กว่าจะจบ 12
ป้า
ฝั่งเดียวกัน
โนรา
ตาเดียวกัน
คือที่ตกใจเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
กูไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
ตั้งแต่เช้ามาคุ้นใครบ้างยังเนี่ย
ฮะ
แล้วตั้ง12บทกว่าจะจบ12บทตายเราได้กันซะมั้งเนาะ
ไม่ได้เขาเรียกว่าแบบ สลับกันว่า
โอ
แบบย่อๆแต่ได้ใจความ
้
เป็นการบูรณาการระหว่างมโนรากับเพลงพื้นบ้านของภาคกลาง เพื่อจะเป็นสื่อหนึ่งที่จะนำไปเผยแพร่ให้น้องๆเยาวชนหรือว่า
พูด หลักการ
ผู้ที่ระบอบ ประชาธิปไตยเกี่ยวอะไรกันวะ
ไปแล้ว กำลังจะชมเนาะ
ผู้ที่บริโภค
อ๋อ
วัฒนธรรมได้ชมครับ
เขาจะกินเราเหรอ
ไม่กินเขาแค่ดูเฉยๆ
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
เอาเลย
เอาเลย
แล้ว
เอาเลย
มากล่าวกราบเปิดจับเรื่อง จะกล่าวครับจับเรื่องนะไปตามเมืองบทนี่นะ แล้วให้ครบกำหนดแล้ว12มันรัก ทำนองสร้าง
จะกล่าวถึงมโน รานารีแล้วก็เมื่อจะเข้าอาคี ถูกพาจะรำถวายให้แม่ผัว ปีกหางแต่งตั
ว งามตาได้หางได้ปีกแล้วก็บินหนีหนีไป ไกลลาดเวียงชาย ไม่ช้า
จะกล่าวถึงพระรถ มาพูดปดเมรี แล้วพอได้ทาจานี แล้วเธอมานี่นายนา นี่พอว่าแล้วจะมอมลาว ออลาวเอยาวาเร แล้วถ้ามาโอเนต แล้วมาสังเกตโอยา แล้วนี่ยิบเนตยิบยา อยิบเสียตารถ แล้วขวาสยาม ได้ขี่มาขึ้นคาม อนูเลคาเมคา แล้วนูเลคาเมคา
ฝ่ายเกสรวอนกราบสาวสาบชวนพระให้ชัก ชวนพระให้ชัก เอาชวนพระให้ชัก โอ้ย ชวนพระให้ชัก พระลักษณะวงตอบไว้ว่องว่าพี่จะเรียนเทียนทอง อาทายพูดจอเพอเจอเลยนะเธอจะประเดี๋ยวพระเจ้าตาจะตีเอ่ย เอ้ยตีเอ้ยอย่าพูดจอเพอเจอเลยนะเธอจ้าเพอเจอเพอเจอเลยนะเธอจ้าประเดี๋ยวพระเจ้าตาประเดี๋ยวพระเจ้าตาเจ้าตาตีเอ่ยฮ่าให้เฉียบเฉียบ
อ๋อนี่ควายปลาก็มูด อ๋อนี่ควายปลาก็มูด อ๋อนี่ปลาจงจูบิล แล้วถึงอำปันอยู่พิล
อ๋อแล้วอยู่พิลเปียงมา อ๋อนี่ลูกนี้จากห้อง อ๋อของนางมานี แล้วปรากฏแต่โซกี อ๋อแล้วโซกีโซกา อ๋อแล้วโซกีโซกา
ฝ่ายเท้าสามนละนึกหม่นมองกระเธอพี่แท่นทองไม่กล้าทา แขนไอ้เงาะสุดจะเงือดงด แล้วก็มันไม่เหมาะกับลูกล้น ละนา
ออกควายดาระวง ออกควายดา ระวง แม่ผู้เอาไว้ พอเผยพาออกเป็นสาย พอเอ็นเป็นสายเกษา พอกลิ่นตะลบนาละ มาล้อมแล้วสาวเอ๋ยน้อยต้องกลิ่นลาย มาล้อมวนชวนอาย พอปีควาวควายา หอมเพียงผู้พวงดอกดวงปากกาพอทุกใจได้แล้วเอ๋ย
ว่าแม่อยากตัดรอนและเกสราว่าพี่ไปทับจะรีบกลับมาทักว่าน้องอย่าทำใจหนัก นั่งนาอย่าทำหน้างอนเงาไปเลยแม่เงาเดือนง่ายมาคุยกับพี่เถิดจะคลายรักพา
ถึงโมราณา แล้วอยู่ในร่างชานี แล้วอยู่ในร่างชานี มารายไม้ไพ
สี ออไพรสีปรึกษา ออเสียงนางร้องชวนโอย แล้วโอนานาแม่นา
ชะนีชะนี
คืออย่างนี้ เราเป็นชะนีใหม่ที่ถูกสาปค่ะ ยังร้องผัวไม่ได้แนะนำได้ไหม
เป็นชะนีหัดใหม่
ภาษาอังกฤษเรียกว่า New Monkey ชะนี test drive รู้จักไหม
โอเค ดูปากดูปาก
เสียงนางร้องหัวโนย อวนแล้วนางเอ๋ย เสียงนางชวนให้โอย ว่าพัวโวยพัวโวย ว่าพัวโวยพัวว่า อพัวโวยพัวว่า
ละฝ่ายเสลนุลาธาตุนงเยา ว่าตามนางในลำเนา ระพบนกอินทรีแปลงสารละว่าได้สู้ละกลับมา นี่มาออกชื่อกุ้งโสลนั้นและยักษาว่าลักแม่มนทาไป ลักแม่มนทาเอ้ยไปเอ้ยว่าออกชื่อกุ้งสนนั่นและยักษาละกุ้งสนกุ้งสนนั่นและยักษาว่ารักแม่มนทารักแม่มนทามนทาไปเอ้ย เชียบเชียบ
แล้วกล่าวไว้สุมลทา ยกถึงนางสุมลทา แล้วสุมลทางอระเทย เรียกพระจังสิ้นเชย แล้วโดยไม่ได้แชร์ เรียกเข้ามาในเกีย ออกเข้ามาในเกีย ไอ้เข้ามาในเกีย แล้วทางสองนี่ก็นาง นาลันนี่ก็นาง แล้วเข้ามานางสนธนา แล้วโง่ทั้งสองสนธนา
ฝ่ายมณีพิชัย แช่มชอยแล้วช่วยก่อนพรามน้อยชมนายพระเพลินเพ่งพิษละไม่ผิดผินละไม้ยอละพระกลิน จึงพระพาแปลงเพศเป็นพรามทำมวยผมแก้มเกตเกลียวกลม อย่างว่า
ออกทางไฟชาละวัน
ควับควับ
อนี่การมาวาดเว
ควับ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 
แล้วเตียนมาตาวาดเว โอวังปาติเพ แล้วตีจนเพแตกพา
ควับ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 
ตัวนายไกลก็โกรธเกลียว
ควับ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 
ไอ้โกรธนักแล้วไกลเออ
ควับควับ
แล้วจึงอันเลี้ยวมาขี้ลัง โอจนไอ้เคมันคลุมกลาง ตามมันคลังเหมือนจากข้า ชวนกุมพีก็สลัด แต่ละตาวลัดกาไม่ลุด แล้วมันพามุงพุงมุด โอนูและมุดลงมา
รอพ่อ
ไอ้ชาละวัน
เฮ้ย
แกเอาตะเภาแก้วตะเภาทองไปไว้ไหน
กลัวไปคนเดียวกลัวตะเภาทอง
วันนี้แกต้องเอามาคืนให้ข้า ไม่งั้นข้าจะฆ่า ข้าจะฆ่าเจ้า
พูดมันพูดง่ายทำมันทำยากเว้ย
นี่กูแทงนะ
หายแล้วกูรูปร่างสวยๆให้กูไม่ได้เค
พูดไม่ฟังใช่ไหม
ทำไม
นี่ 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 นี่
มึงจะเอาใช่ไหม
เอามานี่
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว
อะไร
ไหนบอกไม่เล่นมือ เจ็บนะ ไม่เล่นแล้ว
เอา อย่างงอน ตามเรื่องก็ตามเรื่องมันต้องโดน
ก็บอกไม่เล่นมือ มันโดนไขมันแล้วมันละลาย
ต้องโดนก็ต้องทำให้ได้
ก็ไม่เล่นมือ สัญญาก่อน
สัญญา
แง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  เอาไหม
มา
มา จ้า
เฮ้ยตามมา เฮ้ย
เดี๋ยว ไม่ได้บอกว่าจะวิ่งนี่
ตามแม่
ไม่ได้บอกว่าจะวิ่ง ไม่เล่นแล้ว
โอ้โหงอนจังเลย เล่น
แบบนี้เหรอ
มันต้องวิ่งตามไง
ถ้ากูจะได้ตายตายซะ เอาเลย
มันต้องตาม
โอเคเอา
มา
อย่าไปไกล อย่าไปไกล ยัง ยัง ยัง
เฮ้ย
ยัง ยังไม่ไปเอายาเหรอไปคุย จ้า
โอพาดิงดำดงนะลงในคงคาครบ12บทกำหนดแล้วนะพักไว้เถิดอย่าว่านาเลย ครบ12บทกำหนดแล้วนะ12บทกำหนดแล้วนะพักไว้เถิดอย่าว่าพักไว้เถิดอย่าว่าอย่าว่านาเลยหายเฉียบเฉียบ
จบแล้วค่ะขอเสียงตบมือดังๆกับการแสดงอีกครั้งค่ะ โอ้ยเลิศทั้งนั้นเลยนะคะล้วนแต่เป็นดาวรุ่งทั้งนั้นนะคะทางของภาคกลางก็ดี